เปิดตัวละครใหม่ทั้งทีไม่มีธรรมดาอยู่แล้วค่ะสำหรับค่ายเวฟมีเดียของคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์ที่นำทีมเหล่านักแสดงจากละครวนาลีข้ามกระเช้ามาร่วมทำบุญเลี้ยงพระ และทำพิธีบวงสรวงละครเอาฤกษ์เอาชัยกันที่วัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดอยุธยา งานนี้ผู้จัดตู่จับหนุ่มร้อนพี่ Poh Natthawut Skidjai มาเป็นเสือมืดเลี้ยงต้อยนางเอกน้องใหม่ถอดด้ามน้องมิวลักนารา ซึ่งผ่านการการันตีความแก่นแก้วแววสนจากพระเอกป๋อด้วยค่ะ
แต่เรื่องนี้สนุกมากครับ อ่านบทไปแล้วอ่านไปก็หัวเราะไปอยู่คนเดียว แต่ก็ผมก็หายห่วงเพราะว่าน้องเขาซนซนทนมาก ตัวจริงไม่ใช่อย่างนี้
ก็สน วันแรกก็ยิงหูพี่ป๋อไปแล้ว
วันแรกดึงหูเลยครับ คือตั้งแต่ผมอยู่วงการมาไม่มีใครมาดึงหูขนาดนี้ คือด้วยความที่เขาไม่รู้เขาก็เล่นจริงทุกอย่างนึกออกมาตีเขาก็ตีจริงตีจริงเราเราก็แบบ เอานี่มันเรียน acting อยู่หรือมันคิวบูเนี่ย
รวมโดยกองทัพนักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กทั้งจ๊อบนิธิสาวเจนสุดา น้องรถเมล์และอีกเพียบ โดยเฉพาะหนุ่มเจมส์เรืองศักดิ์ที่ดูจะตื่นเต้นสุดๆกับการคืนจอช่องสามเพราะเตรียมทำการบ้านฟิตซ้อมมาสุดฤทธิ์เลยล่ะค่ะ
ก็เตรียมทุกอย่างเลยครับตั้งแต่เรื่องของน้ำหนักนะครับผมลงน้ำหนักมาหกกิโลเพื่อเพื่อรับละครเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่า เรื่องนี้มันต้องเป็นตำรวจที่ค่อนข้างเนียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องฟิตร่างกายอย่างมากเลย
จริงๆก็มีผู้ใหญ่เตือนหลายคนแล้วนะทำพีเรียดจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังยืนยันว่าแบบค่ะคิดว่าต้องเป็นพีเรียดด้วยด้วยธีมเรื่องบางอย่างที่เรา คือในใจอ่ะคิดไว้ว่ามันมันต้องเป็น romantic comedy อยู่แล้วล่ะเรื่องนี้มันจะมี comedy นิดๆแต่ขณะเดียวกันเราอยากได้ action ด้วยอ่ะเพื่อที่มันจะได้มีหลายๆรสในในในเรื่องเดียวกัน